เออ โอ้ยโอ้ยกูปวดหัวกูปวดหัว
ห่วย
โอ้ยกูปวดหัวกูปวดหัวยายปลูกบักแตงครับบักทั่ว
จังไหนต่อ ว่า
ยายปลูกบักทั่วกับแตงกวา
เออ ยายปลูก
จักเป็นเพลงหยังค่ะหนูกับ
มันหลอกอ่ะยายโอ้ยกูปวดหัวกูปวดหัวยายปลูกบักทั่วครับบักแตงกัวมันก็ผสมกันตัว
บักทั่วกับแตงกวา กันตัวจักบักทั่วหรือว่าแตงกวา
โอ้ยโอ้ยกูปวดหัวอีหลีแล้วตอนนี้
ขอตอบตรงๆว่า
มังกังเตนังกังซ้อนซ้อนมอนกันตานอพ่อแม่เอ้ย
โอ้ยจักเป็นเพลงอย่างเนาะ <laughs> เท่ากับร้องให้เพื่อนฟังไปทัว
หวยมันเห็นใน TikTok ผมมารู้วันมาได้ใส่เด้อ
เป็นเพลงดังใน
แม่นวะ
มันเป็นการให้พรทักอย่างอ่ะ
TikTok จ้า
ทรงมังกะทรงมังกะเสาะซองซองซองหูซองเห็นตนเกณฑ์มัน เอาล่ะ
เอามันกำลังมวนไหม
มันเป็นคาถายอดฮิตพี่น้องไปฟังเองเด้อผู้ใดแก่ได้ก็เก่งเติบแล้ววะ
อ๋อ <laughs>
ป้ายังขึ้นผู้ไวไวปกละกะละมาตอน
โอ้ยอยากหัว แม่งงอโตใหญ่
แมงงอดโตใหญ่ที่เข็บตะขาบโกกับแมงกะตอก
เดี๋ยวเพื่อนฟังรู้เรื่องน้ำเฮาบอกมีเฮามวนอยู่สองคนนี่
ถ้าใครเล่น TikTok จะรู้เลยว่า
ค่ะ
เหมือนเราร้องนี่แหละ เขาไปฟังเอาเด้อครับผมพี่น้อง ร้อนไหมน้องเบลร้อนไหมเนี่ย
ก็นิดหน่อยค่ะเดี๋ยวจะส่งเวทีนะคะให้กับพี่ชายก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะขอลงไปพักสักนิดนึง
โอ้ยยังไงคอยวางสันไอ้ขนเมื่อบ้านได้ตีไว้ที่ไงบ้านเนี่ย
เดี๋ยว ไม่ได้ฝากแบบนั้นก็คือขอมอบเวทีนี้ให้กับพี่ลำเพลินเดี๋ยวหนูจะไปพักกินน้ำ
ฝากไว้เลย อ๋อ แต่ไม่ต้องเอากลับบ้าน
ได้ใช่
เอาไว้ตรงนี้
เดี๋ยวหนูมา
โอเค
โอเคค่ะจ้า
เดินดีๆนะลองสะดุดละ
<laughs> เดี๋ยวมาค่ะ
เบิดแล้ว โอ้ยกะตีกวางไงเนี่ยมือกวางกระได
มือกลองไม่ได้นอนไปไหนเด้
โอ้ยเราพูดนึงกัน <laughs> พวกเจ้าเฮ็ดยัง เดินเรื่อยได้เจ้าเด้อ ตอนนี้ก็ของน้ำโดนจะว่าเฮ็ดยังเด้อ
เห็นหยังล่ะ
มีงานแต่ละเทียนี่ส่งน้ำเขาจนสวมเต็ม
ไม่เห็นหยัง
สิไปรู้น้ำเล่าทีจักเลยเบียร์เฮ็ดหยังบ่ได้ไปถามเรา